ตื่นมาเปิดเตาอบตี 4กันค่ะคุณพี่ วันนี้อบสองเมนู โอ้ย อยากนอนเด ตาไม่มื่นแล้วนั่นนะ วันนี้มาอบเฟรนช์โทสต์ให้พี่ฮันคุณพี่ ก็เลยคิดว่า เออ อบเบคอนให้อ้ายลาวนำดีกว่า เผื่อได้หยำอีหยังกรุบๆกรอบๆ ข้าวเที่ยงก็ทอดหมูกับข้าวเหนียวคือเก่านั่นแหละคุณพี่ จักสิเฮ็ดหยังแต่ละมื้อให้กินก็ได้ ทอดหมูทอดไก่อยู่นี่ละ เมื่อเช้ากระทะร้อนๆที่เอาเข้าเตาอบใช่ไหมคุณพี่ มือไปโดน โอ้ย ตาลุกวาวเลยนะคะ ตาโตตาสวดเลยนะ เจ็บแฮง ฮ้องจนว่าพี่ฮันอาบน้ำอยู่ได้ย่างออกมาเบิ่งเนาะ สูมันเจ็บเนาะ นี่มีการมาดื่มมาดริงชาไทยเด้คุณพี่ วันนี้นะกาแฟไม่ต้องนะคะ จะชาไทยตอนตี 4เลย ไปซอกหาผงชาพันปีมาแต่ในตู้ จากแม่ย่าซื้อให้ไว้ตั้งแต่ตอนมาแรกๆ ปีใหม่ ไม่ใช่ปีใหม่ ปีที่แล้วสิ เออ นี่นะคะ สามีมาจุ๊บให้กำลังใจ เห็นไหม ปลอบขวัญปลอบใจมือเจ็บ เออ นั่นแหละก็เลยได้เอามาต้มไว้เมื่อวานนะ ต้มแต่เบสชาไว้ บัดนี้ก็เลยเอามาใส่คอฟฟี่เมทกินมื้อนี้เด้คุณพี่ แซ่บอะนัว แล้วไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มเลยเด้